สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้เรามาอยู่กับรถกระบะของ Ford นะเพราะว่า Ford มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อยนะฮะกับตระกูลของ Ranger ของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Ranger Raptor นะฮะ Ranger ตัว Wildtrak นะฮะแล้วก็ตัวของ Ranger XLS นะครับซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้มีการปรับราคาใหม่ด้วยเล็กน้อยนะครับโดยตัวของ Raptor เนี่ยราคาครั้งนี้จะอยู่ที่ 1,984,000 บาทนะครับและในตัวของ Wildtrak เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,104,000 บาท แล้วก็ในตัว XLS เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 809,000 บาท อันนี้เป็นราคาพิเศษนะฮะปรับถูกลงนะจากเดิมเนี่ยราคา 934,000 บาทนะเดี๋ยวพามาดูครับวันนี้มีการปรับรายละเอียดอะไรไปบ้างนะสำหรับตัวของกระบะทั้ง 3 รุ่นนี้ก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มมันที่ตัวของ Ranger Raptor ก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าในตัวของ Ford ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการปรับอะไรเนี่ยเยอะมากมายนะเป็นการเพิ่มเรื่องของลวดลายสติกเกอร์ใหม่มีการติด roll bar มีการติด sport bar มาใหม่นะครับเพื่อความสดใหม่มากขึ้นแต่ถามว่าข้อดีของการได้ชุดแต่งมาจาก Ford เลยเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับก็คือเราได้ประกันเนี่ยจากศูนย์มาโดยตรงเลยมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปหาติดเพิ่มเติมข้างนอกอีกแล้วอันนี้จะเป็นข้อดีของการที่เราเนี่ยเลือกชุดแต่งจากศูนย์เลือกชุดแต่งจากแบรนด์โดยตรงนะฮะในตัวของ Raptor เนี่ยจะมีการเพิ่มตัวของ Sport Bar มาที่ด้านหลังนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ลวดลายใหม่ตรงนี้ก็จะรับประกันมากับตัวรถเลยแต่ถามว่าออปชันฟังก์ชันอื่นๆก็ได้มาเหมือนเดิมนะฮะในตัวท็อปคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตรเทอร์โบนะคันนี้เนี่ย397 แรงม้าแรงบิด583 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติน่ะแบบ 10 speed แบบ e-shifter นะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่แรงมากเครื่องโหดมากนะพวกดีไซน์ต่างๆก็เหมือนเดิมนะไฟหน้าก็เป็น Full LED อยู่แล้วนะฮะไฟ Daytime Running Light ก็ Full LED มีระบบไฟเปิดปิดอัตโนมัติมาให้กล้องรอบคันทุกอย่างนะฮะมีมาให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะในตัวนี้แล้วก็ได้มาเป็นล้อเนี่ยขนาด 17 นิ้วนะแล้วก็ได้ยางเป็น All Terrain แบบนี้เลยยางนี่ดูดุดูโหดมากลวดลายล้อต่างๆอาจจะเป็นสีแบบเทาๆดำๆนิดนึงสีด้านๆนะดูสวยดีครับล้อตัวนี้มีการติดบันไดข้างต่างๆมาให้นะ blind spot ต่างๆมีมาให้หมดเลยและตรงนี้แหละฮะที่บอกไปว่ามีการติดตั้งเข้ามาเพิ่มเติมก็คือตัวของ sport bar ตรงนี้รับประกันจากศูนย์เลยนะฮะตรงนี้แล้วก็ลวดลายของสติกเกอร์นะฮะอันใหม่นี่ Raptor เต็มๆแบบนี้เลยนะฮะไล่มาที่ด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็น LED อยู่แล้วสำหรับคันนี้เนี่ยมีลวดลายสติกเกอร์คำว่า Raptor สีดำแบบนี้มาให้ดูสวยงามนะฮะนี่ นี่เปิดท้าย ก็ธรรมดาทั่วไปนะฮะไม่ได้มีตัว slow มาให้นะตรงนี้ แล้วก็ภายในของตัว Raptor นะฮะผมนี่ชอบมากรู้สึกว่าดูดุดันดูสวยดีชอบลวดลายสีส้มที่ตัดกับตัวเบาะหนังที่ให้มาฮะมีการตัดกิมมิคด้วยมีหนังกลับมาให้สลับกับหนังสีดำนะแล้วก็มีหนังสีส้มมีโลโก้ Raptor ตรงนี้มาให้เบาะคนขับนะครับปรับไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของตัว Raptor เนี่ยเขาจะมีโหมดการขับขี่เนี่ยมาให้ถึง7โหมดการขับขี่นะครับดูจากตรงนี้ได้เลยจะมีมาเยอะมากนะครับเนี่ย4 High 4 Low ขับ2ขับ4สามารถปรับกันได้มีเบรกมือไฟฟ้า wireless charge มาให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะครบครันอยู่แล้วสำหรับกระบะของ Ford นะฮะแล้วก็มีหน้าจอกลางขนาดใหญ่มาให้แต่ว่าจะเป็นทรงแบบแนวตั้งนะตามเอกลักษณ์ของเขาชอบดีไซน์ที่เขามีการตัดสีส้มเนี่ยตามดีไซน์ต่างๆนะเนี่ยอย่างกรอบแอร์ตามเบาะนะฮะรู้สึกทำให้ดูสวยงามดีตามพวงมาลัยด้วยเดินด้ายก็เป็นสีส้มนะมีโลโก้ Raptor มาให้เหมือนกันมีตัวของ Paddle Shift มาให้ด้วยสำหรับในตัวนี้นะฮะก็ถือว่าดูดีด้านหลังนี่ก็พื้นที่โอเคอยู่นะครับสำหรับกระบะก็มีแอร์แถว2มีพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆมาให้ตามปกตินะครับ ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นตัวของ Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งตัวของ Sport Bar มาให้เหมือนเดิมนะแล้วก็สติกเกอร์ข้างตัวรถแต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยจะเปลี่ยนช่วงที่เป็นประตูหน้าจนถึงประตูหลังนะจะมีติดลวดลายสติกเกอร์มาให้แล้วก็ปรับล้อดีไซน์ใหม่มาขนาด18 นิ้วนะฮะแหม เขาเปลี่ยนเยอะจริงๆนะ Ford รอบนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสดใหม่นะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดีไปมีประกันจากตัวของแบรนด์มาให้นะเนี่ยล้อลวดลายใหม่ที่บอกไปสีดำแบบนี้สีสวยนะสีมันจะออกด้านๆนิดนึงมันจะไม่ใช่สีแบบดำเงาอะไรอย่างเงี้ยผมชอบสีแบบด้านๆอย่างนี้อยู่แล้วรู้สึกมันดูดุดันดีสำหรับสีแบบนี้นะแล้วก็นี่ฮะสติกเกอร์ที่ผมบอกไปมันจะเริ่มตั้งแต่ประตูด้านหน้านะฮะลาดยาวมาจนถึงประตูด้านหลังตรงนี้แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตัวของ Wildtrak มาให้กระจกต่างๆนะฮะตัวนี้ไม่ได้มี blind spot อะไรพวกนี้มาให้นะดีไซน์ค่อนข้างจะดูใหญ่ดูบึกบึนนะฮะแล้วก็ด้านท้ายมีการติดตั้ง sport bar มาให้เหมือนกันตรงนี้จะเป็นสีเงินนะอันนี้ก็จะแบบสีดำๆเทาๆแต่จะเป็นสีเงาๆแบบนี้เพิ่มความสวยงามเพิ่มความดุดันมากขึ้นใครซื้อรถมาสายแต่งรถอยากเปลี่ยนอย่างเงี้ย ติดตั้งได้เลยนะฮะตรงนี้ แล้วภายในของตัว Wildtrak เนี่ยก็จะยังมีความเท่อยู่แต่ก็จะเรียบกว่าในตัวของ Raptor นิดนึงนะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์คันนี้เมื่อกี้ลืมบอกไปคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ170 แรงม้าแรงบิดเนี่ย405 นิวตันเมตรคันนี้จะเป็นเกียร์แบบ6 สปีดนะครับเกียร์แตกต่างกันแต่ว่าเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เหมือนกันแล้วก็จะไม่ได้มีโหมดการขับขี่อะไรที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะเหมือนในตัวท็อปแล้วนะฮะแต่ wireless charge พวกนี้มีมาให้หน้าจอกลางแบบดิจิตอลอย่างเงี้ยยังมีมาให้อยู่แล้วก็การเดินด้ายจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะฮะมีโลโก้ Wildtrak มาให้เบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน Paddle Shift ต่างๆก็หายไปแต่ว่าดีไซน์ยังถือว่าสวยอยู่ให้มาค่อนข้างจะ จัดเต็มนะฮะตรงนี้มีพื้นที่เก็บของให้อันนี้มีตัวของ power outlet ให้ด้วย แล้วก็เมื่อกี้ลืมให้ดูไปอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูที่ด้านท้ายของกระบะนะครับคือถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ย ด้านท้ายกระบะของ Ford เนี่ยเขาจะมีปลั๊กมาให้ซึ่งจะมีในตัวของ Raptor ด้วยนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ นี่ฮะมันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะฮะเราสามารถต่อไฟได้ความแรงเนี่ยก็230โวลต์นะครับในตัว Raptor ก็มีมาให้เหมือนกัน พื้นที่นี้ก็สามารถไว้ขนของอะไรได้ตามปกตินะฮะ Ford นี่ก็ค่อนข้างจะสายลุยอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ซื้อตรงนี้ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะฮะบริเวณนี้ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะเปลี่ยนแปลงหลักๆก็ประมาณนี้ และรุ่นสุดท้ายนะครับในตัวของ XLS นะฮะตัวนี้ก็จะมีราคาเนี่ยที่ย่อมเยาที่สุดนะฮะไม่ถึง1ล้านบาทตัวนี้จะอยู่ที่ 809,000 บาทแล้วก็เป็นราคาพิเศษด้วยจากเดิมเนี่ย 934,000 บาทนะครับซึ่งตัวของเครื่องยนต์เนี่ยในตัว XLS เนี่ยจะเท่ากับในตัวของ Wildtrak นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเหมือนกัน170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะฮะเกียร์ 6 สปีดนะคันนี้เปลี่ยนด้วยกัน2จุดนะฮะคือด้านท้ายเลยตรงนี้จะเป็นตัวของ roll bar นะฮะอันนี้จะเป็นเหล็กแบบนี้แล้วก็มีแผ่นตรงนี้มาให้ด้วยมีโลโก้คำว่า Ranger ตรงนี้มาให้แล้วก็ตัวของสติกเกอร์บริเวณนี้ที่มีการติดตั้งเพิ่มเข้ามา2จุดที่เหลือก็จะมีสเปคบางอย่างที่ปรับลดกันลงไปนะเพราะว่าอย่างตัว Wildtrak กับตัว XLS เนี่ยจะไม่ได้มีกล้องรอบคันมาให้พวก blind spot อะไรพวกนี้ไม่ได้มีมาให้เหมือนกันเดี๋ยวไล่มาที่ด้านท้ายนิดนึงนะฮะให้ดูพื้นที่ด้านหลังหน่อย เนี่ยที่บอกไปนะมันจะมีแค่กล้องถอยหลังมาให้แล้วก็ตัวของปลั๊กไฟนะฮะบริเวณด้านหลังก็ตัดออกไปแล้วเหมือนกันในตัวนี้เพราะว่าเป็นรุ่นที่ ราคาย่อมเยาที่สุดก็จะประมาณนี้นะครับโดยตัวของมิติตัวถังคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5 เมตร 3นะทั้ง3คันเนี่ยความยาวเท่ากันหมดเลยเดี๋ยวพานั่งพื้นที่แถว2นิดนึง ในตัวเริ่มต้นนะฮะนี่ เขามีบันไดมาให้นะในทุกรุ่นเลยแล้วก็มีที่จับด้วยเวลาขึ้นลงก็จะสะดวกมากขึ้นนะฮะนี่ เรื่องของท่านั่งอะไรถือว่าโอเคนะสำหรับรถกระบะเนี่ยถือว่านั่งดีเบาะอะไรก็โอเคมีที่วางแก้วน้ำมาให้2ใบแต่คันนี้ไม่มีแอร์หลังมาให้แล้วตรงนี้เป็นหลุมเก็บของเฉยๆเพราะว่าในตัว Wildtrak แล้วก็ตัวของ Raptor เนี่ยมีแอร์หลังมาให้มีพอร์ตการเชื่อมต่อมาให้อันนี้จะมี power outlet เนี่ยมาให้อย่างเดียวเนี่ยด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้เลยแต่ว่าถือว่าพอนั่งได้นะครับเบาะแถวหลัง ความนิ่มของเบาะอะไรอย่างเงี้ยนั่งโอเค เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหน้ากันดีกว่าครับว่าได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ด้านหน้าคันนี้จะมีความเรียบกว่าทุกรุ่นนะแต่เขาก็ยังมี บางอย่างที่ให้มาดีอยู่คือตัวของ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย ตัวนี้ยังใส่มาให้อยู่นะครับเท่ากับว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยได้ตัวของ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายเนี่ยมาหมดเลย เป็นฟังก์ชันที่หลาย ๆ คนน่าจะต้องใช้แล้วแหละในทุกวันนี้นะ เพราะว่าเราขึ้นรถมาส่วนใหญ่เราก็จะเชื่อมต่อพวกนี้อยู่แล้วไว้ดู map เปิดเพลงต่าง ๆ นะถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีนะมีพอร์ตการเชื่อมต่อนะ Type C มา 1 พอร์ต USB A 1 พอร์ต เบรกมือตัวนี้จะเป็นแบบ manual แล้ว แล้วก็คันนี้เบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะจะเป็นปรับ manual คือมีความ manual มากขึ้นในตัวเริ่มต้นนะ เพราะว่าราคาเนี่ยย่อมเยาที่สุดนะ มีที่เก็บแว่นอะไรมาให้เล็กน้อย หน้าจอกลางก็ขนาดเล็กลงด้วย การเดินด้ายต่างๆ ก็จะเรียบขึ้นละ จะไม่เหมือนกับตัวบนๆนะ ที่จะมีการเดินด้ายเป็นสีให้มันดูดุดันนะฮะ ตามกรอบแอร์ต่างๆ ก็เป็นสีเดียวกันหมด เบาะก็ เรียบๆแล้ว แต่ว่าได้เป็นเบาะหนังอยู่ แต่ว่าเดินด้ายเป็นสีเทา เรื่องของพื้นที่อะไรก็ยังถือว่า ดูเรียบขึ้นนั่นแหละ เอาง่ายๆ แล้วก็ความหวือหวาอาจจะน้อยลงเนาะในตัวของ XLS นะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปภาพรวมกันดีกว่าครับ พาชมทั้ง 3 รุ่นเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford Ranger Extra Pack นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไม่ได้เยอะ ถ้าพูดกันตามตรงก็มีการติดตั้งพวกชุดตกแต่งมาให้พวก sport bar roll bar มีการปรับสติ๊กเกอร์นะลวดลายใหม่ แล้วก็ในตัวของ Wildtrak ที่เป็นตัวกลางเนี่ยมีการปรับล้อลายใหม่มาด้วย ซึ่งข้อดีของการที่เราเลือกชุดแต่งจากทางแบรนด์หรือว่าจากโรงงานมาเลยเนี่ยเราจะได้การรับประกันเนี่ยที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับไม่ต้องไปหาติดข้างนอกเพิ่มเติมแล้ว เพราะบางทีเราซื้อรถมาแล้วเข้าศูนย์บริการกับทางแบรนด์อยู่แล้ว ตรงนี้มันก็เป็นการรับประกันเนี่ยรวมกันอยู่แล้วเนาะตรงนี้ก็เป็นข้อดีไปนะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นก็มีการปรับราคาเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป ส่วนในรุ่นเริ่มต้นมีราคาที่ถูกลงนะฮะใครสนใจเนี่ยก็สามารถดูกันได้นะสำหรับตัวของ Ford Ranger Extra Pack ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ